พร้อมกัน อิทังเม ญาตินังโหนตุ สุขิตาโหนตุญาตโย ขอเดชะตั้งจิตอุทิศบุญ บุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ อีกวงวานญาติมิตรสนิทชน คนเคยร่วมเคยรักสมัครใคร่ขอจงได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอทุกท่านได้กุศลผลนี้เถิด สาธุ ก็เว้าเนาะ ผู้เว้าเป็น
มาจากกาฬสินธุ์ครับเอาหม่ำมาถวายเลยเด้อครับผม
แม่นบอก
ที่เดือนที่แล้วพระครูบอกว่าหม่ำกาฬสินธุ์แซ่บ
บอก
มื้อนี้ก็เลยเอาหม่ำมาจัดถวายเลย
ลืมไปได้เลยแต่ว่าผู้ฟังนี่บ่ลืมเนาะ
ครับ ครับกับผมตั้งใจครับกับผม
โอ้ ปรุงมาเรียบร้อยเลยบอก
ครับผม
โอ้ได้การ
หลายคนกินเนาะ อร่อยว่ายายซื้อของ ของ สั่งอย่างดีนะ ต้องการของ ใช่
<laughs>
นี่ตะกายยิบหวยไม่ในสองใบหวยเล็กนะ
รูปละ3ก้อนใครเป็นเจ้าภาพก็สาธุ ร่วมกันก็ได้ แล้วก็หม่ำจากกาฬสินธุ์ เพิ่นมาแต่เหิงแล้วล่ะ แต่ว่าจนลืมข้าวล่ะ จนจือได้เพิ่นเอามาอีกถามแม่เจ้าภาพหม่ำอยู่หั่นอยู่ใกล้ๆหั่นล่ะ เกิดกู้ถามแม่น่ะมันหยิบไปเปิดด้วยกัน
ค่ะ
นั่นล่ะ ยาวๆไว้คือสายโทรเลขเวลาเกิดเดือดร้อนยังจะได้พึ่งพา อิ่มผู้เดียวก็อิ่มผู้เดียว ได้ปลาหลายโตให้เฮือนนั่นเฮือนนี้ เกิดถ้าวงนี้เขาก็จะได้กินน้ำเพลิน นิมนต์ อนุญาตเอามือจับกระดาษทิชชู่จับเอาไม่ถือว่า ลูกละ3ก้อนไป
ใส่อยู่ตรงโน้นน่ะใส่อยู่ตรงอัน
ช็อกโกแลต สิมัมก้อนก็แล้วแต่ไม่ได้ก็พิจารณาเอา
ได้ยัง
สอนมันหลักสอน
ไปที่นะ
ไป เจริญสุขเจริญพร คณะสายบุญอาจารย์คทาชินบัญชร ที่มา ทำบุญห่มผ้าพระธาตุวันที่ 9 กรกฎาคมที่ผ่านมา แล้วก็ได้นิมนต์อาตมาภาพพระครูสุตตเจติยานุรักษ์ ไปรับศรัทธาญาติโยมนำห่มผ้าพระธาตุพนม เสร็จแล้วญาติโยมมีศรัทธา อยากจะเป็นเจ้าภาพเพื่อนอย่างกับปูยัง เพื่อนว่าจะซื้อมัน แผ่นกันลื่น จะเป็นเจ้าภาพแผ่นกันลื่นปูในลานพระธาตุเพิ่มเติมจากที่มีอยู่แล้วก็มีศรัทธาเพิ่มเติม ถวายปัจจัยผ่านพระครูมา พระครูให้ลูกศิษย์ไปดำเนินการให้ในจำนวนเงิน 7,500 บาทจาก 10,000 บาทเป็น 7,500 บาท แล้วก็เจ้าภาพที่สอง อุปกรณ์เครื่องครัว ก็เจ้าภาพอยู่ในสายบุญอาจารย์คาถาชินปัญชร พระครูบอกกล่าวว่าวันที่10เป็นวันอายุวัฒนมงคลพระครู พระครูก็เลยสงสัยว่า 20,000 นี้ทำบุญอายุวัฒนมงคลพระครูหรือยังไงพระครูก็เลย เดาเอาเองเพราะว่าเครื่องใช้ไม้สอยภายในคณะก็ ร่อยหลออยู่ก็เลย ตัดสินใจ ซื้ออุปกรณ์เครื่องครัวภายในคณะบุญเขตสามัคคีให้ลูกศิษย์ไปซื้อ 10,000 บาทเป็นจำนวนเงิน 10,000 บาทพอดีรวมเป็น 20,000 สองรายการรวมเป็น 27,500 บาท ส่วนปลายๆก็จะเป็นค่าน้ำจิตน้ำใจลูกหลานเดินทางค่าน้ำมันคนน้ำมันรถจึงแจ้งผ่านอาจารย์คาถาชินปัญชรส่วนอีก 10,000 ก็จะใช้จ่ายไปเรื่อยๆภายในคณะบุญเขตสามัคคีนี้ครบแล้วต่อไปก็น่าจะครบ 30,000 พอดีจึงถือโอกาสบอกกล่าวให้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายสายบุญอาจารย์คาถาชินปัญชรที่มาวันที่ 9 กรกฎาคมที่ผ่านมาจะส่งข่าวถึงอาจารย์คาถาและอาจารย์คาถาก็ส่งต่อสายบุญต่อไปขอให้เจริญเจริญสาธุ อนุโมทามิ
อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ
สามเณรสองรูป มานั่งให้พรก่อน
อิมินาสักกาเรนะ
เหมือนเดิมนิมนต์
ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา
สัพเพติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีอายุโกภวะอภิวาทนาสิ เรสเนตังวุฒาปจายโน จัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง อิมินาปุญญกัมเมนะอุปัชฌายะคุณุตตราอาจาริโยปัตตาราจมาตาปิตา ยามามังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราติจาพระมมาราชาอินทาจตุโลกปาลาเทวตายโมเมตามาโนสัจจมาจตาเวริกาปิจตาเปสัตตาสุขิโหตุปุญญานิปะกตานิเมสุขันจติเวทังเอตุกิปังปะเปทโวมาตังอิเมนาปุญญกัมเมนะอิเมนะอุติเสนะจติปะหังสุระเพเจวะอนุปาทานาเจตานังเยสันตาเนหินาธัมมายาวานิพพานาโตมะมังนาสันตุสัพพทายเยวายาสัจจโตภเวภเวโวจุติตังสติปัญญาสันเลโกวิริยามินามาลาลาปันตุโลกาสังกตุจวิริเยสุเมพุทธาธิปาวโรนาโทธัมโมนาโทวารตโมนาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโรมัมมังเตโสตมะนุภาเวนะมาโรกาสังลพันตุมาทัสสะปุญญานุภาเวนะมาโรกาสังลพันตุมา ข้าวเอ๋ยข้าวสุกจะต้องกินทุกบ้านทุกฐานถิ่นกว่าจะมาเป็นข้าวให้เรากินชาวนาสิ้นกำลังจากทั้งปีต้องทนแดดทนฝนทนลมหนาวจึงได้ข้าวจากนามาถึงนี้คนกินข้าวควรคิดดูให้ดีชาวนามีบุญคุณต่อเราไม่เบาเลยข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างอย่าฉันทิ้งขว้างเป็นของมีค่าคนจนคนยากมีมากนักหนา สงสารชาวนาหน้าตาดำๆสงสารบรรดาเด็กตาดำๆขอบคุณแม่ครัวช่วยพากันทำข้าพเจ้าจะฉันภัตตาหารมื้อนี้ไม่เพื่อเล่นไม่เพื่อมัวเมาไม่เพื่อประดับไม่เพื่อตกแต่งแต่ฉันเพื่อยังอัตภาพนี้ให้เป็นไป และปฏิบัติธรรมแจ้งให้ทราบพระภิกษุอยู่จำพรรษาปีนี้80 รูปสามเณร78แม่ชี10 วัด รวมเป็น202 รูปแม่ชี10 วัด รวมทั้งหมด202 รูปนิมนต์ฉัน